ถูกพูดถึงกันตลอดทั้งวันสำหรับเดอะโกสต์เรื่องทำไมดูเป็นคนดีจัง ล่าสุดหลานสาวของแพทณปภาออกมาบอกว่าเคยดูดวงกับหมอดูคนนี้ โดยเล่าว่าชอบดูดวงมาก ใครว่าที่ไหนแม่นก็ไป พี่แพทเคยไปที่นี่หนึ่งครั้ง หมอดูทักว่าดูดวงให้พี่แพทไม่ได้ ต้องเอาดินที่บ้านไปให้ดู ถึงจะดูได้ เขาให้หวยมาถูกหนึ่งงวด แบบแม่นเลย และก็บอกถูกว่ามีต้นไม้อายุ100 ปีในบ้าน และเขารู้เรื่องพี่สบายเจ้าที่ที่ออฟฟิศเก่า ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเป็นผู้หญิงผมยาว ในขณะที่แพทณปภาได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ในคุยข่าวสาวสตรอง โดยบอกว่าพิธีอะไรที่เริ่มมีราคา เริ่มมีอะไรที่ต้องทำผิดแปลกไป แพทจะไม่ทำอย่างเช่น ให้กินแซลมอนโอเคกินได้ แต่ถ้าต้องกินอะไรที่ดิบกว่านั้น ก็จะหยุด มันไม่ใช่ทางของเราแล้ว มันคนละจริตกันอย่างจุดประสงค์ที่แพทไปดูดวงพื้นดวงปกติ เพื่อเขาจะรู้และเตือนในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า เราจะได้ระวังตัว แพทไม่ได้มีจุดประสงค์ที่ไปถามว่าจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไหม แพทเลยอาจจะไม่ต้องทำพิธี หรือว่ารับอะไรมา พอเป็นการดูดวงปกติ เขาก็แค่แนะนำให้มาดูแพทเอาดินที่บ้านมาด้วย เพื่อจะสื่อทำนายได้ตรงจุด แต่แพทรู้สึกว่าคงไม่ต้องมั้ง เลยไม่ได้พกไป เราไม่เคยทำแบบนี้ไม่เอาไปดีกว่า สิ่งที่เขาแนะนำมาแล้วแพททำคือ การเอาไฟสีแดงไปตั้งไว้ใต้ต้นไทรที่บ้าน แต่หลังๆแพทไปเอาออก เพราะมองไปแล้วรู้สึกว่ามองไปแล้วแพทหลอนเอง ต้นไทรมันก็ดูน่ากลัวอยู่แล้ว เขาบอกทำเพื่อเสริม เขาบอกว่าพลังมันอยู่ตรงนั้น ของนับแพทเองก็ไม่รู้ว่าเขาได้อะไรและขออะไร ด้วยจริตตัวเองไม่ไปไหนตอนเย็นและเป็นคนนอนเร็ว เวลานัดมาช่วงเย็นก็จะปฏิเสธไปเลย แพทเลยได้ดูดวงช่วงกลางวัน ส่วนของนับหลังๆก็เริ่มเป็นช่วงมืด นัดตอนฟ้ามืดถึงจะได้เลิกดูดวง มีการไหว้ผี แพทไม่เคยไหว้ผี ก็แล้วแต่ไหว้ของสด นับไหว้และทำ เพราะว่าสิ่งที่นางทำแพทก็ทักว่านี่มันไหว้ผีไหมเอาดีๆ การไหว้ของสดทางสามแพร่งหรือกระทง แพทจะบอกว่าแพทก็เคยทำนะ แต่แพทรู้สึกว่าถ้าทุกวันนี้เราเลี้ยงเขาไว้ตลอด เขาจะไปจากตรงนั้นไหม อันนี้ไอเดียแพทนะ คือการตั้งกระทงอย่างนี้ มันคือการเล่นผี เลี้ยงผี แล้วแพทจะเลี้ยงเขาไว้ทำไม ให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี เราก็เลือกที่จะทำบุญ อุทิศส่วนกุศลดีกว่า ที่จะไปตั้งกระทง มันก็เป็นวิธีคิดของใครของมันจริงๆซึ่งนับมาไว้ตัวตอนที่แพทบอกว่าเราไม่เคยเดินสายนี้นะ นับก็ทำไปสักพักแล้วรู้สึกว่าเคยขอพี่สบายได้ แต่พอมาทำตามที่อาจารย์บอกขอไม่ได้ ขอไม่ได้เลยขนลุก นับก็เลยหยุดทำ